จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์ของ mazda2 ตัว Skyactiv นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากศูนย์ 400 กว่าบาท ของแท้จะมีโลโก้ Mazda ติดแบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีกันครับ ขั้นตอนแรกก็ถอดเก๊ะหน้ารถออกก่อนครับ โดยการบีบทั้งสองข้างนะครับ บีบแล้วก็ปล่อยลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาง่ายๆเลยครับ วิธีการถอดนะครับ ให้บีบ2ตัวนี้นะครับ กรองแอร์จะอยู่ข้างในนะครับ บีบแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ดูกรองที่เราใช้แล้ว 40,000 โลนะครับ กับกรองใหม่ สีมันต่างกันมากเลยนะครับ อันนี้เป่ามาละ 4 ครั้ง ใช้ไม่ได้ วิธีการใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาโลโก้ไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็กดให้แน่น แค่นี้นะครับ แล้วก็ประกอบกับ ก็ใส่ข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็บีบเหมือนเดิม ให้ตัวล็อกมันเข้า เป็นการเสร็จ